พี่ตุ๊กตาวันนี้เกดจะพาพี่ตุ๊กตาไปกินซีฟู้ดที่สีสันค่ะ
เอานี่นี่เราก็อยู่สีสันไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ที่นี่คือสีสันมอลล์ค่ะ แล้วร้านซีฟู้ดที่เราจะไปกินอ่ะอยู่ที่ชั้นสองของสีสันมอลล์ค่ะ
อืม จริงเหรอ
ហូបហើយគឺចប់ចិត្តចប់ចិត្តហើយចង់មកម្ដងទៀត។
เออ
สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่เขามีร้านอาหารทะเลด้วยนะคะ สีสันมอลล์ค่ะ ทุกคนคงรู้จักแล้วนะคะ ที่นี่คือสีสันมอลล์ค่ะ แล้วเราก็อยู่ข้างเกนติ้งสกายค่ะ ทางโน้นหน้าด่านค่ะ เราไปกันเลยปะ
เอ้ยมันจะมีอาหารเยอะใช่ไหม
ใช
ทุกคนจะได้กิ่นเพียบเลยใช่ไหม
ร้านที่เราจะไปอยู่ชั้นสองค่ะนี่ เราสังเกตที่เซเว่นแล้วเราก็ขึ้นกระไดนี้ค่ะ
บันได
กระไดค่ะ กระได มีโบใหญ่ด้วยนะ
โบใหญ่โบโบใหญ่แสลงใจ
นี่พี่ตุ๊กตาคะ ร้านแรกนี้เป็นร้านสเต็กค่ะ
ว้าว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 
ไฮโซมาก
ว้าวว้า
สเต็กเขาอร่อยมากเลยนะคะ
ว จริงเหรอ
จริงค่ะ
อ๋อ
แล้วนี่เป็นร้านอาหารไทยค่ะ
ว้าว
ชื่อร้านสำรับไทยใช่แล้ว
สำรับไทย
เกดนะขอแนะนำเลย
อ่า
ผักบุ้งผัดหมูกรอบอร่อยมาก
แต่ตุ๊กตาชอบเมนูโบราณของเขาเขามีเมนูโบราณไม่ว่าจะเป็นตังแตงโมเห็นไหมแตงโมปลาแห้ง
แล้วก็ อะไรคะ อ๋อ อ๋อจริงเหรอ
แล้วก็กระทงทอง
เหรอ
เมนูหน้าแรกเลยตุ๊กตาชอบตุ๊กตามาที่นี่ประมาณสามรอบแล้ว
หน้าแรกเหรอ อ๋อ
อ่าแล้วก็ขนมปังหน้าหมูชอบเนี่ยจะสั่งอยู่สามอย่างเนี้ยด้วย
อ๋อ อันนี้เหรอ อ๋อ นี่ร้านอยู่ตรงนี้หาง่ายจะตาย
โอ้ยเดินตรงมาเรื่อยๆเลย
ร้านหัวมุมเลย ใช่ ร้านเขาใหญ่มากเลยคือ
อันนี้คืออยู่ที่ชั้นสองใช่ไหมของสีสันมอ
ใช่ค่ะเขามี ใช่ค่ะ เขามี indoor กับ outdoor
อ่าแล้วเราเลือกเป็นอันไหน
เราเดี๋ยวเขาไปดูก่อน
ได้
มี special menu ด้วยค่ะ แล้วก็ โอ้ยแค่เห็นรูปก็น่ากินมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเขามีกระทงทอง เขามีกระทงทองจริงๆด้วยเราก็ชอบนะอันเนี้ยโอ้ราคาโอเคนะ
คุณคะ คุณคะ ดูนานแล้ว
ค่ะ
เราเข้าไปข้างในกันเถอะหิวแล้ว
จริงเหรอ เอาโอเค
หิวหิว ว้าว นี่ มีกุ้ง มีกุ้ง อันนี้ก็มีปูไงค่ะ ปูทะเลค่ะ
อ๋อปูทะเลนะ
คือไซส์ต่างๆไซส์ต่างกันไหม
อ๋อ
เกดว่าไซส์ต่างกันนะ
อันนี้สวยมาก
เขามีห้อง วี ไอ พี ด้วยนะคะ นี่สองห้องเลย คือก็คือเป็นห้องส่วนตัวค่ะ เจียวจ้าวเสียงดังได้เป็นส่วนตัวค่ะ อุ้ยมีตู้ปลานี่
อันเนี้ยเป็นปลาทะเลเขาจัดตู้ปลาไง
อ่า
นึกออกไหมอ่าแต่ข้างบนสวยมาก
น่ารักดีเนาะ ว้า
ว้าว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 
วฝูงปลาน่ารักมากเลยอ่ะ
อื
อ๋อ นี่นี่เขาชอบอันนั้นนะที่เป็นปลาสารสารนั่นน่ะ
ไหนเขาปล่อยแสง
นั่นเห็นไหม ปลาสารเนี่ยค่ะ ปลาสารที่เป็น
อ๋อข้างบน
สารสารเนี่ย น่ารักมากเลยแล้วดูหางเขาสิเหมือนเขากำลังว่ายน้ำมีความสุขอ่ะ เขามีห้อง วี ไอ พี ตรงนี้อีกห้องนึง
นี่
จริง ข้างในนี้ค่ะ เป็นห้อง วี ไอ พี ที่แบบไว้มาเป็นหมู่คณะ
อืม
สังสรรค์งานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ได้เกือบยี่สิบคนได้ไหม
ประมาณนี้ค่ะ น่าจะยี่สิบคนได้ค่ะ ส่วนตัวดีค่ะ
ประมาณสิบห้าคนนะ ประมาณสิบห้า
ต่อโต๊ะได้ค่ะ
ร้านนี้ใช่ไหมอะที่เขามีปูตัวใหญ่ๆอะ
ใช
แต่อ่ยู่ตรงหน้าร้านข้างนอกอะตุ๊กตา
นู่นน่ะ ข้างนอก
มองจากตลาดขึ้นมา
ใช่ค่ะ
จะเห็นเลย
ถ้าเรามองจากตลาดขึ้นมาเราก็จะเห็นปูตัวใหญ่
ใช่ อ่า
ๆ ตัวนี้ค่ะ
อันนี้คือตลาดอะไร
ข้างล่างเป็นตลาดนีออน
ใช่ตลาดนีออนนะคะ
ตรงโน้นเป็นตึก สิบแปด ชั้น แล้วก็ตึก ยี่สิบห้า ชั้นค่ะ เราเข้าไปข้างในกันเถอะ เกดว่าเรานั่งข้างในกันดีกว่าค่ะ
ได้
นี่เกดจะนั่งโต๊ะนั้นค่ะ เกดมาหลายคนค่ะ
นี่เป็น appetizer ของทางร้านนะครับ ชื่อว่าถุงทองไส้กุ้งนะครับ
ถุงทองไส้กุ้ง อันนี้ใช่ไหมคะที่คุณตุ๊กตาชอบอะค่ะ
ตุ๊กตาชอบมาก
ใช่อ่าตัวข้างในจะเป็นอ่าเนื้อกุ้งสดครับสับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ห่อด้วยแผ่นเกี๊ยวนะครับอ่าจะมีความกรอบนอกนุ่มในครับ ตัวนี้ทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยนะครับ
อันนี้เชฟทำเองไหมคะถุงทองเชฟชื่ออะไรอะคะโอเคเชฟเอก
ใช่ครับผมอ่าเชฟเอ็มครับผม เมนูทานเล่นอีกเมนูหนึ่งนะครับอ่ายำหอยนางรมสดครับ ซึ่งหอยตัวหอยนางรมสดนี่เราจะไปคัดเองจากจันทบุรีนะครับผม
อ๋อ รู้ได้ไงคะว่าเกดชอบอะคะ น้ำมะพร้าวหวานชื่นใจมากเลยค่ะ
ครับตัวนี้เป็นเมนูปลากระพงทอดน้ำปลานะครับผม จะเป็นเนื้อปลากระพงอ่าแล่กระดูกออกนะครับผม
น่ากินมากเลยอดใจไม่ไหวเลยน้ำลาย
ก็พร้อมกับอ่าน้ำยำมะม่วงแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม
ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ
มะม่วงนี่จากจังหวัดอะไรคะเชฟ
มะม่วงเป็นมะม่วงมะม่วงอ่าน้ำดอกไม้ครับผม
เห็นไหมน่ารักมีตอบมีคำตอบให้เสมอเห็นว่า
ลิลลี่
รับมุก
ไม่ต้องยิ้มขนาดนั้น
เช็คหรอ ได้เชยเช็ดล้อรอไปไปเชฟก็รออาหารก็อร่อย
นี่เป็นเมนู appetizer ครับ ชื่อว่าทอดมันกุ้งนะครับผม จะเป็นเนื้อกุ้งอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทอดทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยนะครับ ผมจะมีความกรอบนอกนุ่มในนะครับ
โอ้ยอันนี้ของเขาของเขา โอ้ยของโปรดค่ะ
แน่นไหม อุ้ยชิ้นใหญ่ด้วย
อืม อืมเต็มคำมาก อร่อยมาก มีความสุขมาก
มันคุณอะไร
น้ำบ๊วย
เป็นไง
อืม กุ้งเต็มเต็มคำอืม
อร่อยมาก
จริงเหรอ
มากเนื้อแน่นอร่อย
ฉันต้องชิมแล้วฉันต้องชิมแล้ว
ต้องลอง
อ๋อคุณตุ๊กตาก็กินอยู่เหรอคะคุณตุ๊กตากินอะไร จินนี่เหรอ อร่อยเนาะอร่อยมากมีความสุขมากเลยอ่ะ หมดแล้วอ่ะ
แล้วความอร่อยไม่เหลือหรอก
อร่อยมากเลยเนาะ กุ้งเต็มเต็มคำใช่ไหมคะลูกสาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเขากินอะไรกันก็ไม่รู้เก็บของเหมาหอย
ครับนี่ขอแนะนำเป็นเมนูกุ้งลายเสือคั่วพริกเกลือนะครับ ซึ่งเป็นกุ้ง
ที่เราชอบ
เป็นกุ้งลายเสือที่เราไปคัดมาเองจากจันทบุรีนะครับ สดๆใหม่ๆนะครับ
ของที่เราชอบวันนั้นน่ะเรากินอร่อย วันนี้ไม่พอแน่เลย
ผมนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่จะแนะนำครับคือไข่เจียวกุ้งนะครับ ซึ่งเราจะม้วนแบบโอมเล็ตนะครับ
ว้าว
เมนูอ่าแกงเหลืองหน่อไม้ดองกับเนื้อปลากระพงนะครับ ซึ่งเป็นออกรสชาติแบบภาคใต้นะครับ จะมีความจัดจ้านแล้วก็เผ็ดร้อนในตัวนะครับ
ว้าว
เดี๋ยวจะตักเนื้อปลาให้ดู ก็มีเนื้อปลาเห็นไหม
ว้าว
นี่น่าจะได้ข้าวร้อนๆอร่อย
นี่ไงข้าวอยู่ฝั่งอ่ะไปไหนแล้วนั่นไงเขาใส่เขาใส่น้ำมันไหมคะ นิดหน่อยเนาะไม่บางทีเขาก็ไม่ใส่บางที
ไข่เจียวก็ต้องใส่น้ำมัน
โอเค
แนะนำให้ทาน
อร่อยอร่อย เดี๋ยวทานกับแกงเหลือง ก็คือไข่เจียวต้องทานกับแกงเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวทางเราจะเอาข้าวเปล่ามาให้นะคะให้คนหิวก่อน
อ่ะตุ๊กตาเสิร์ฟตุ๊กตาเสิร์ฟ
โอ้ยผงทองสุดท้ายแฟนหล่อ แฟนหล่อมากเลยค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มบวย
มันคำเล็กอยู่เลย
อืม
เป็นไงกรอบไหม
อร่อยมากอุ๊ยอร่อยมาก
อร่อยไหมอ่ะตุ๊กตาตักนะ แกงเหลืองกินได้ใช่ไหมคะ
กุ้งลายเสือ ตัวใหญ่มาก
เอาเข้าปากเลยค่ะ
ชื่อที่ถูกต้องคือกุ้งลายเสือคั่วพริกเกลือค่ะ อืม
อร่อยอ่ะแกงเหลืองแซ่บๆมันจะมีน้ำตาลมันโอเป็นไง
อืม
อืม
ต้องเมาด้วยใช่ไหม
อืม
มันต้องเมาผสมได้ค่ะ
อร่อยมาก
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลยค่ะ แล้วทุกคนกินกุ้งเร็วกินกุ้งเร็ว
กุ้งขาวอบวุ้นเส้นนะครับ จะเป็นกุ้งขาวไซส์สามสิบโลทานคู่กับซุปถั่วนะครับซอสเปรี้ยว
เนี่ยค่ะ กุ้งลายเสือ อร่อยมาก มาอีกแล้วค่ะ
ของร้านนะครับเป็นกุ้งแม่น้ำไซส์ขนาดสี่ตัวโลย่างนะครับ ย่างแบบพอ medium well นิดนึงนะครับ
ว้าว
ตัวตัวนี้ใหญ่มาก
ข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็แกงเหลืองตัวแบบ
อืมน่าให้มากเลยค่ะคุณคุณตุ๊กตาก็
แล้วก็ อร่อยกับหัวกุ้ง ตัวกุ้งก็ไม่ทานหรอก แต่ชอบกินหัวกุ้ง แล้วก็แกงเหลืองก็ตัดใจยากเหมือนกัน เพราะว่าหน่อไม้ละลายในปาก ตามที่ลิลลี่พูดเลย หน่อไม้อร่อยมาก
อร่อย
อืม
สามีภรรยาคู่นั้น สามีภรรยาคู่นั้นอะไรอร่อยคะ
อร่อยทุกอย่างเลย
อืม
แต่อร่อยที่สุดนี่คือปลากระพงทอด
อืม
อ๋อ
นี่แฟนบอกเมื่อกี้อ่ะ
เหรอ
อร่อยที่สุด
เขายังไม่ได้ชิมเขายังไม่ได้ชิมอ่ะลูกสาวค่ะ ลูกสาว ลูกสาว อะไรอร่อย
อร่อยสิ
อร่อยพี่อุ้ยพูดภาษาไทยได้ด้วย
ปูเนื้อหาพันธุ์ผงกะหรี่นะครับ ซึ่งจะเป็นปูที่หาจากธรรมชาตินะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากเนื้อปูเลี้ยงปกติครับ จะมีความเนื้อแน่นกว่า
ค่ะ
อันเนี้ยค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะเพื่อนเกดมากินแล้วบอกว่าถ้าแกได้ไปนะแกต้องกินนะเว้ยมันอร่อยมาก อร่อยใช่ไหมนี่อร่อย กินเยเลย แกงเหลืองเขาก็ตัดใจไม่ได้จริงๆเลยอ่ะ อืม
ได้ไหม
อร่อยมากอ่ะ
เราจะไปเอาอาหารทะเลที่ไหนใกล้ที่สุด ก็คือไปตกที่จันทบุรี แล้วก็ขับรถไปซื้อเองเลย
อ๋อ
นะแบบกุ้งลายเสือเนี่ย ขึ้นมาจากทะเลเมื่อเช้า
ค่ะ
ก็มาถึงที่ตอนเย็นแล้วแล้วคอนเซ็ปต์ร้านนี้มันก็คือ เป็นร้านอาหารทะเล
ค่ะ
ที่อยู่ในปอยเปตที่เราพยายามจะทำให้รสชาติใกล้เคียงที่เมืองไทยที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ความสดเราพยายามทำมันใกล้เคียงที่สุด
อุ้ยทุกคนเขาขอโทษนะเขากินกุ้งคนเดียวหมดตัวนึงเลยอ่ะ
ตอนแรกบอกว่า
ไม่บอกเพื่อนเลยนะคะ คุณเกดบอกว่าคุณเกดสั่งไปคนเดียวจ้ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอะชูโรงมากเลยอ่ะ มันแซ่บมากเข้มข้นมากอยากกินอันนั้นมาก
ไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อโอเค ที่เหลือที่ให้ฉันนะแกห้ามเอานะ
โอ้คุณเกดค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ลิลลี่ยังเกตแล้วอ่ะ
อร่อยมาก
อะไรอะไรปูเนี่ยเหรอ
ปูที่ขโมยมาเมื่อกี้ค่ะ เนื้อแน่นมากติดกัดไปอ่ะ เต็มคำมากเลยค่ะ อร่อยอ่ะ
ปูปูอร่อยมาก อร่อยมากๆจริงๆเอออร่อย
เมื่อกี้อ่ะขอไข่แต่ วุ้นเส้นอบกงเดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อนนี่
อันนี้มัน
ก่อนนะ
มันมาหลายที่แล้วมาถ้าเกิดอันนี้มีดีกว่า
ใช่อร่อยจริง
นี่ตุ๊ดกินนี้ใช่ไหม
ขออนุญาตใช้มือนะคะคือต้องใช้มือจริงๆ ใช้ส้อมกับช้อนไม่ถนัดค่ะ คือต้องกัดแบบนี้
โอ้ยน้ำลายไหลอ่ะอืม
นวลเนียนมาก
ปลาตัวใหญ่มากแบบอร่อยมาก
อร่อยทุกอย่าง กินแล้วติดใจ กินแล้วอยากมากินอีก เอ่อโฮปให้จอดจัดเอ่อโฮปให้จองมาโฮปติด
เลยจะบาน
บอกเลยจัดบาน
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
มันเอ่อลืมไม่ได้อ่ะ มันจองจำเลยอ่ะ
อืม
กินแล้วอยากมากินอีกก็เอ่อហូបហើយគឺជាប់ចិត្តជាប់ចិត្តហើយចង់មកម្ដងទៀត
เออ อยากลองชิมค็อกเทลอะลูกกินเหล้าได้ไหม ลูกกินแอลกอฮอล์ได้ไหม
นิดนึงน่าจะได้ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ไม่ถามลูกหน่อยเหรอ ไม่ถามลูกหน่อยเหรอ
ไม่ต้องห่วงโตโตขนาดนี้แล้วก็กินได้ก็กินไป
แม่คะ
โอเคดีมากเป็นแม่ที่ดีมากค่ะ
แม่น่ารักมาก
เออเป็นคุณแม่ที่น่ารักมาก
ស្រាកឡុក
อ๋อได้มา
พี่ตุ๊กตาครับพี่ต้องแบบว่าใส่น้ำจิ้มราดแล้วก็แบบเนี้ยใช่ใช่ค่ะ
ขออีกไหม โอเค
ต้องทำแบบนี้จ้าถึงจะได้อร่อยหัวมันกุ้งเยิ้มเยิ้มจ้ะ
ได้ได้ กุ้งเยิ้มๆนะคะ
ใช่แล้วก็ซูดไปเลยจ้ะ
อ่าจะบอกว่าไซส์นี้ใหญ่มากกุ้งไซส์นี้นะ
សួរគ្នាខ្លះហើយមក
สด
ញ៉ាំបាយ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่ตุ๊กตา
คือกินแล้วมันลอย อร่อยมาก เนื้อนุ่ม
หัวมันเยิ้มมาก
และสดบอกบอกว่ามันสดจริงๆค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากแบบอร่อยจนแย่งกันอ่ะหมดทุกถ้วยแล้วเนี่ยเกดก็ไปแย่งเขามาอีกแล้วเนี่ย
เก็บตกอ่ะ
อืม
อร่อยมาก
คือคือด้วยตัวหรือเปล่า ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยโมจิโต้แก้วใหญ่มากเลยอ่ะ
กินหน่อยไหม
มามามาชิมกันเอาหลอดมาหลายๆอัน
หัวมาหมดยัง
หมดแล้วค่ะ
แก้วใหญ่มากเลยอ่ะกะมอมเลยอ่ะ
ตัวนี้เป็นจินวอดก้านะครับ
จินวอดกาเมาหัวทิ่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับค่อนข้างแรงนะครับค่อยๆจิบ
อันนี้เป็นคนทำเองไหมคะ
ว้าว
มีบาร์เทนเดอร์
<laughs> อุ้ยนี่เขาเก่งมากเลยนะ เขาตำส้มตำอร่อยใช่
จริงเหรอ
นี่นี่เราไม่เมาหรอก เพราะว่าเรามีกันหลายคนนี
เราคนละจิกคนละจิก
่
แรงมากแต่ อร่อยอ่ะ
วอดก้านี่คือแรงมากแล้วนี่ นี
เนี่ย่ ล่ะ
វតកា
โมจิโต้นะเนี่ยโมจิโต้ <laughs> ตอนนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าสีสันมอลล์ชั้นสองอ่ะเขามีร้านอาหารทะเลอร่อยอร่อย
ธรรมดาธรรมดา
สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ